สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการเล่นเกม FruitsKeeper นะครับ โดยการใช้อุปกรณ์ Arduino เป็น Ultrasonic Sensor นะครับ ในการรับค่า และใช้ในการเคลื่อนที่ของตัวละครครับ เรามาดูกันเข้าตัวเกมกันนะครับ เริ่มแรกจะเป็นหน้าต่างเกมอย่างนี้ แล้วก็ให้ใส่ชื่อเข้าไปในเกม ครับผมพอใส่ชื่อเสร็จแล้วจากนั้นก็เป็นการเล่นเกมแล้วครับ พอเข้าไปในเกมอย่างนี้ครับ เราก็ต้อง มาอยู่เซนเซอร์มันจะรับค่าครับ ถ้าเรายิ่งอยู่ใกล้เซนเซอร์ มันตัวละครก็อยู่ชิดซ้ายอะครับ หน้าไปขวา มันก็จะเป็นชิดขวาครับผมอยู่ตรงกลางก็จะคือตรงกลางก็จะตาม ที่เราวางตำแหน่งเอาไว้เลยครับ ของเป็นของ พื้นที่เราจัดเตรียมเอาไว้ ซึ่งเกมนี้คือให้เราเก็บผลไม้ครับ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วจะได้แต้มเพิ่มขึ้นครับผม โดยสิ่งที่เราต้องระวังนะครับก็คือ ระวังขอนไม้ที่ร่วงลงมาข้างบนครับ แล้วก็ เราจะมีหัวใจครับ แล้วก็หัวใจของเราเนี่ยมันจะลด เลือดมันจะลดเรื่อยๆตลอดเวลา ซึ่งถ้าเราโดนไม้เนี่ยมันก็ยิ่งลดเยอะขึ้นครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ พยายามเก็บหัวใจให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งเวลาเลือดหมดเนี่ยเราก็จะตาย พอเราตายแล้วมันก็จะโชว์สกอร์ว่าในเกมนั้นเราได้เท่าไหร่ ครับผม รูปแบบเกมก็จะประมาณนี้ครับ ลองดู พอเราตายปุ๊บเราก็จะ ตัวละครมันก็จะล้มอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ จบเกมและโชว์สกอร์ขึ้นมา ครับ เท่านี้